ริ่มครับ ไปได้เลย ขอแค่ 5 ประตู 10 นาที ถึงก่อนจบก่อน ไปเก็บบอลให้ไวเลย ไม่รู้นะ เราไม่รีบเก็บบอลเราก็เสียเวลาเราเองอะ่ะ เพราะว่าเราโค้ชจับเวลาเราแล้ว หนึ่งเซฟ 1-0 ไป อย่าเตะฝ่ามาดิ อย่าเตะฝ่ามาดิ มันขัดจังหวะเขา ยัง 1-0 อยู่ครับ 1-0 อยู่ แล้วก็หนึ่งเซฟอยู่ ผู้รักษาประตู เหมือนเดิม ยัง 1-0 อยู่ มีอะไรในใจหรือเปล่า เหมือนเดิม วิ่งออกข้างไวๆเลยครับ คนเก็บบอล
เรียบร้อย
สองเซฟ ยัง 1-0 อยู่ครับ
จับเวลาได้เนี่ย เอา